อะไรเลื้อย อุ้ย อุ้ย <laughs> มาแล้ว มันมาแล้วจ้า โอ้ยพิภพคำรามมาแล้วอะ สวัสดีค่ะ พบกับ Overload คนอย่างล้น วันนี้เราจะมา Reaction Attack on Titan Season สี่ Final Season กับตอนล่าสุดตอนที่ แปดสิบ บอกเลยว่าตอนนี้ได้ข่าวมาแว่วๆว่า ดีดีแบบดีเกินคาดแล้วก็อ่ะเราเราก็ดูช้าไปประมาณสองวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาดูวันนี้ดูนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่จนถึงตอนนี้ ก็ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าจะติดตามยังไง ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดติดตาม Subscribe ให้เราได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาพร้อมรับมือกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเราคิดว่า อาจจะตัดกลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันแหละ ว้าว โอ้พ่อเอเลนกลายร่างแล้ว แล้วก็เฟรด้าก็กลายร่างด้วย เอ่อ โอ้โห โอ้โห ดูเดือดมาก เฮ้ย ก็คือตายเลยจ้ะ โอ้โห โหดร้าย โอ้ เห็นโครงกระดูกเลยซี่โครง ไป ตอนนี้เป็นตอนที่ ที่แบบไม่รู้อะเรารู้สึกว่าช็อตพวกเนี้ยช็อตทำลาย ราชวงศ์นี่คือเป็นช็อตเนี้ย เขาทำออกมาได้แบบสยดสยองแบบเห็นแบบ ชัดๆเลยหรือเปล่าไม่รู้นะคือที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่ได้แรงเท่านี้เลย <laughs> หรือเปล่าเราคิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ใครใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับแบบเออแล้วใครที่อ่านมังงะแล้วเห็นช็อตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเออเป็นยังไงเราอยากรู้มากเลยอะแบบช็อตในมังงะเป็นยังไงโอ้สยดสยองมากเอาจริงโหดร้ายทำไมถึงไม่ให้พ่อดูให้หมดกันล่ะทั้งเรื่องที่กำแพงแตก ในวันที่กำแพงแตกคาร่าปลอดภัยหรือเปล่านี่ลูกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมซิก เป็นไงล่ะอึ้งเลย ในอนาคตจากนี้ความปรารถนาของลูกยังไม่มีทางเป็นจริงคนที่จะสมหวังคือเอเลนพูดอะไรเนี่ย พอเห็นความทรงจำในอนาคตของเอเลนแล้ว ไม่นึกเลยว่ามันจะออกมาเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองแบบนั้น เอาละโตขึ้นเยอะเลยนะ ขอโทษนะ พ่อมันเป็นพ่อที่แล้วจริงๆภาคละ โอ้โหสกอร์คือ dramatic โหมกระหน่ำมาเต็มที่เลยจ้ะออเคสตราแบบ นี่ปึง โหมกระหน่ำเลยเรารู้สึกว่าเออทำดีนะทำดีกว่า part part หนึ่งเยอะเลยอะเฉดเอเลนให้ที แล้วก็ คือแบบเอเลนแค้นมากยังไม่ได้ดูตอนที่พ่อโดนฉันกินเข้าไปเลยนะ เป็นคนชักจูงให้พ่อไปสู้กับราชาในกำแพงสู้กับทั้งโลกเองเหรอ หากว่าไททันจู่โจมมีพลังที่สามารถก้าวข้ามเวลาได้จริงแล้วก็ก็จะสามารถเอาความจำส่วนเฉพาะส่วนที่ต้องการให้กิชาดูและทำให้ส่งผลต่ออดีตได้ด้วยตอนแรกพ่อกิชาเขาลังเลที่โอ้เขาเรียกว่าพ่อด้วยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกิชา ต่อให้เอาไททันบรรพบุรุษไปใช้มันก็ไม่ได้อยู่ดีแต่ว่า เขายังชิงมันมาได้และฝากมันไว้กับนาย เพราะเขาเห็นอนาคตที่อยู่หลังจากนั้นไปอีก เห็นบางอย่าง ขอบคุณนะพี่ชาย เพราะนายช่วยพาฉันไปดูความทรงจำของพ่อเลยไม่มีหนทางในตอนนี้ได้ แต่เป็นนาย ฉันเมื่อสี่ปีก่อน อ๋อ ชัดเจน โอ้ บรรพบุรุษยูมีคือแบบเธอกำลังไปที่จุด กิซ่าบอกฉันเอาไว้ ว่าช่วยหยุดเอเลนให้ทีเรารู้สึกเสียใจที่ทำตามคำสั่งนายลงไป โอ้ <laughs>
今未来の景色を見ても知らない。
แต่นายก็ไม่ได้มันไปซะหมดใช่ไหมล่ะ
例えば、お前がここで子孫の力が。
เดี๋ยวนะแล้วถ้ายูมีไปถึงทานแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ เชี่ยโอ้หนัง เฮ้ย การที่จะอยู่ดูมีเริ่มเคลื่อนไหวไปแล้วนั้น โอ้ตายตายตายไม่ว่าโลกนี้มัน โอ้โห โห แบบ อย่างเงี้ยไปเลยอ่ะรถ รถเหลือพื้นที่แค่เนี้ยเลยอ่ะ จากเธอเมื่อ สองพัน ปีก่อนเห็นมีคนแชร์เหมือนกันว่าย้อนกลับไปตอนแรกก็เหมือนกันเก่งจังเลยนะฮิสตอเรียอ่านออกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เนี่ยเฟด้าตอนตอนที่มาเลี้ยงดูอยู่เอ่อ ฮิสตาอยู่
詳しくしないと。
อืม เพราะตอนนั้นไม่ใช่ค่ายนี้วาดอะคือลายเส้นรู้สึกว่าคมแบบคมคือคมเลยอะ พี่เจนก็ชอบเด็กคนนี้ใช่ไหมล่ะ โอ้ในภาพวาดก็เป็นตาสีโอ้เธอเป็นเด็กหญิงอ่อนโยนที่คิดถึงผู้อื่นเสมอนี่นะ คือนางเป็นเด็กหญิงตาบอดเหรอถึงตาแบบไม่มีแววอะ ตาไม่มีแววกันหมดเลยเหรอ โอ้ ยุคยุคล่าจักรวรรดิปะเนี่ย โอ้โห เพราะโลกนี้มีแต่เครื่องโหดร้ายให้ทุกข์ทรมาน ก็เลยต้องทำตัวให้เป็นที่รักของทุกคน อืม โอ้ตัดมาเป็นแบบ แค่อ้าวไม่ใช่กลีบกุหลาบด้วยเออเป็นเท่าแต่ แบบแรกนึกว่าเป็นกลีบกุหลาบ คนที่ปล่อยหมูหนีออกไปจากเราอยู่มันผู้นั้นจะเอ่ยชื่อออกมาซะไม่อย่างนั้นข้าจะควักลูกตาข้างหนึ่งของพวกเจ้าทุกคน ถ้าไม่จำเป็นต้องมีลูกตาครบสองข้างหรอก แรงมาก ชี้ไปที่ฮิส คิสเอ่อไม่ใช่คริสตาไม่ใช่ฮิสตอเรีย ยูมี
逃がしたのはお前。
เหมือนเรื่องของยูมีเลยอะ เออมันเหมือนเรื่องของยูมีเลยนะ
よか。お前は自由。
โอ้ เฮ้ย ทำไมโหดร้ายจังวะ โอ้พาหมาล่าเนื้อมาด้วย อืม โอ้ ยเสียง ก็คือทำพันธสัญญากับ กับกับกับสิ่งนี้เลยเหรอ โอ้เข้าไปในนี้แบบ มันมีสัญญาของมันป่ะที่แบบเป็นเหมือนกับการกำเนิดการ กลับสู่ ท้องแม่อะ โอ้ เนี่ยมันมีน้ำคือแบบ ดูยังไงก็เหมือนกับการเกิดใหม่การกำเนิดการแบบ อะไรเลื้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ เซลล์อะไร วาย เกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้ คือเป็นเซลล์ โอ้ไม่โอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้คือเซลล์ไททันเหรอที่โดนเมื่อกี้ เจ้าช่วยบุกเบิกเส้นทางไถพรวนดิน สร้างสะพานขุนเขา เผ่าเอเดียของเราจึงยิ่งใหญ่ขึ้นมากเลยอ๋ออืมเผ่าเอเดียข้าจะให้เจ้ามีทายาทกับข้าเป็นรางวัลแล้ว ในนามของฟริต จงขุดถอนรากสังคมพวกมาเลยที่น่ารังเกียจให้สิ้นซากโอ้โหนี่มันเป็นการแบบอ๋อ มันคือยูมีนั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตายละแขวนประจานเลยอะ ไม่ใช่เอ่อ ใครนะแอนนี่ โห โห ฮะอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ตอนเนี้ยตอนเนี้ยภาพของยูมีมันเหมือนภาพของคริสตาเลยอะ ทั้งหมดสามองค์นี่ไงอ๋อ นี่ไงสามองค์คือสามกำแพงนี้ป่ะ โอ้ ฮะ เอ้ยมาทำอะไรอยู่ล่ะลุกขึ้นสิ
起きよ。
อีบ้าขอร้องเข้าดิแค่หอมไม่ทำให้เจ้าตาย หอยหลอด
我が
อยู่มีทาสของเราเอ่ย สุดท้ายยังไงก็มองเป็นทาสเอาจริงมัน แย่มากเอา โอ้ยกษัตริย์ฟีชใช่ไหม นี่ไง เอาเนื้อให้ลูกๆกินเข้าไป อ่า จำได้แล้วในภาพวาดที่มันเป็นภาพวาดตอนไตเติ้ลหรือ end credit นะที่เป็นภาพวาดที่เด็ก สามคนกินเนื้อหรือหรือจำไม่ได้ว่าเป็นเรื่องเล่าของใครหรือเปล่าแต่แต่มันจะมีภาพวาดอะที่แบบว่าเออเด็กสามคนกินเนื้อแล้วมีราชาให้ อ๋อแล้วเขาก็เลยตั้งชื่อกำแพงตาม ตามตามลูกๆทั้งหมดสามองค์นี้เหรออืม ในที่สุดก็ได้เห็นลูกสามองค์ของยูมีแล้ว
人の体
โอ้ยจงกินร่างของยูมีให้หมดซะ
マリ
มาเรีย โอเซ่ ชีนา
冷たし。
ลูกๆของข้าเอ๋ยจงให้กำเนิดลูกหลานขยายเผ่าพันธุ์ของเราซะ เออสายเลือดยูมีสิ้นสุดลงไม่ได้เมื่อถึงยามที่ลูกสิ้นก็ให้หลานกินกระดูกสันหลัง <gasps> น้ำไขสันหลังไง อ๋อเหรอ สงสารว่ะ นางก็ยังดูเป็นทาสอ่ะไม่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 ได้เป็นแบบราชินีหรืออะไรเลยอ่ะโอ้ แม้สิ้นยุคของข้าไปแล้วไอเดียของข้าจะยังใช้กายายักษ์ของพิภพสืบไป
永久に君
ไททันของข้าเป็นใหญ่ในชั่วกาลตราบเท่าที่ฟ้ายังไม่สิ้นดินสลายก็ยังคง เธอไม่ใช่ทาสไม่ใช่พระเจ้าอะไรทั้งนั้น เป็นแค่คนหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องไปเชื่อฟังใครหรอก เธอเป็นคนเลือกเองเลย คนที่ตัดสินใจคือเธอ เธอจะเป็นคนเลือกเองซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคงเฝ้าเรามาตลอดเลย เราคอยใครสักคนแต่แต่ก็ เราคอยใครสักคน เอาแล้ว ตามีแววแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ย <laughs> มาแล้ว มันมาแล้ว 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 มันมาแล้วจ้า โอ้ยพี่พบคำรามมาแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ โหได้โอ้ยได้เห็นเป็นบุญตาแล้วจ้า <laughs> ได้ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วอ่ะ นางจะกลายร่างเป็นยังไงก่อน เฮ้ยกาบิ เฮ้ยไอไอปรสิตสันหลังเนี้ย โอ้โห โอ้โหปาด ปาด โอ้ย แพนเค้กใช่ไหมโอ้แพนเค้กของจริงมาแล้วในที่สุดก็ได้เห็นแพนเค้กแล้วสำหรับน้องที่มาเม้นแพนเค้กอะไรอ๋อโอเคได้เห็นแพนเค้กแล้วจ้า เอเลนทำสำเร็จ พวกเราชนะแล้วเอเลนได้พลังบรรพบุรุษมาแล้ว ใช้พลังมีพลังแบบนี้แปลว่ามันจะต้องแยกมาจากเจตจำนงของเอเลนแน่นอน เขาจะไปถล่มพวกกองทัพสัมพันธมิตรที่กำลังร่วมมาเลยไงล่ะ เอเลนเป็นพวกเรานะโอ้ย ไม่ หลบหลบก่อนไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลบหลบก่อนไหมเอเลนกลับมาหาพวกเราแล้วเหรอ บ้านะแปลกๆนะนี่มันอย่าบอกนะว่า มิคาสะแม้แต่กำแพงวอลมาเรียก็ทำละอะไรไปด้วย ถ้าแค่จะถล่มกองทัพสัมพันธมิตรมาเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้มากขนาดนี้หรอก เอามาแค่กำแพงนอกชิกันชิน่าก็พอแล้วไม่เห็นจะต้องเสียกำแพงไปเพื่อโจมตีศัตรูเลยถ้าเขาแค่จะถล่มกองทัพสัมพันธมิตรที่ร่วมพลอยู่กับมาเลยแล้วก็ถ้าทำแค่นั้นอะไม่เห็นต้อง ชัดเจนจ้า โปรดสดับฟังเสียงค่ะ โอ้
進撃の巨人の
ฉันจะใช้พลังไททันบรรพบุรุษสื่อสารกับลูกหลานยูเมียวทุกคน
タリア
ตอนนี้ฉันได้สลายพลังเกราะทั้งหมดทั่วกำแพงแห่งพาราดีและเหล่าไททันทุกตัวที่อยู่ในนั้นจะได้เริ่มก้าวเท้าออกมาแล้วเป้าหมายของฉันคือการปกป้องผู้คนบนเกาะพาราดีที่ฉันเกิดและเติบโตมา อ่ กับต้องการจะขุดรากถอนโคนผู้คนบนเกาะพาราดี และพวกมันจะยังไม่จบบนเกาะนี้ พวกมันยังคงไปไม่มีวันหยุดจนกว่าจะฆ่าล้างลูกหลานยูมิจนหมดอย่างแน่นอน คริสตา เราไททันในกำแพง
この島
จะเหยียบย่ำบนโอ้โหโอ้โหลายเส้นนี้คือแบบจนกว่าทุกชีวิตจะอยู่ข้างนอกนอกนั่น
この家から。
จะวอดวายหายไปจากโลกใบนี้โอ เอเลน โอ้ ก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เห็นไททันบรรพเอ้ยไม่ใช่ไททันกำแพงก็คือพิภพคำรามก็เป็นเกียรติมากที่ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า โอเค เอเลนมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น ก็รอดูผลพวงต่อๆไปเลยจ้าว่ามันจะเป็นยังไงแต่ประเด็นคือเสี่ยวเมื่อกี้เสี่ยวเอเลนกับเอ้ยเมื่อกี้เสี่ยว Armin กับมิคาสะโดนเหยียบมากเลยเอาจริงคือแบบแพนเค้กอะ เข้า <laughs> ใจแล้วก็คือโอเค ก็เป็นตอนที่เราเข้าใจความหมายของแพนเค้กอย่างแท้จริงแล้ว ก็ขอบคุณน้องๆที่แบบคอมเมนต์มาตลอดเลยว่าแพนเค้กแพนเค้กคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเออ ดีใจดีใจ โอ๊ะแต่อย่าลืมนะว่าข้อสันนิษฐานของเรารอบแรกๆอะที่เราบอกว่าเสียง Armin เล่าอะหมายความว่ายังไงเอเลนอาจจะตายตอนจบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูจาก title เนี่ยดูจาก end credit เนี่ยเดี๋ยวดู <laughs> ก็คือเอเลนไปอ่ะอาจจะจริงนะเรื่องแบบสุดท้ายตอนจบเอเลนก็คือตายจากไปอ่ะอาจจะแบบสวยงามหรือไม่สวยงามก็แล้วแต่แต่ก็ไปแล้วจ้ะฝากด้วยนะครับกับ Reaction Attack on Titan ตอนที่ แปดสิบ จากเธอเมื่อ สองพัน ปีก่อนก็ เป็นอะไรที่ไม่ได้หนักหน่วงอย่างที่คิดคือคาดหวังว่าประมาณนี้แหละ โอเค ก็ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วก็ดีใจ ก็เดี๋ยวรอดูผลพวงอะไรสืบต่อๆไปแล้วกัน แล้วก็เฮ้ยดีใจได้เห็นแบบเรื่องของยูมี ซึ่งเอาจริงๆ ข้อสันนิษฐานของเราอะคือ ยูมีเรื่องราวของยูมีตอนที่เล่าเรื่องการชี้ตัว มันค่อนข้างคล้ายกับตัวยูมีที่เป็นแฟนก่อนเรียกว่าแฟนแล้วกันแฟนของคริสตาอะไรเงี้ยบวกกับ เอ่อภาวะของยูมีที่ให้กำเนิดลูกหลานอ่ะมันเหมือนกับคริสตาในตอนนี้เลยอ่ะซึ่งแบบมันมีความเชื่อมโยงกันในสามคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลังๆจากนี้แล้วกันเนาะ ก็ฝากไปด้วยนะคะถ้าใครมีอะไรอยากเม้ามอยก็คอมเมนต์มาได้เลย แบบไม่สปอยแล้วกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่เด้อ